ไว้แล้วเด้อ
อ๋อ
ทีวีซัมซุง ซากยายจีนข้างทางรถไฟ อันรีโมททีวีเด้อครับผมอยู่ไสโน
โอ้นี่
เดี๋ยวนะ ขออนุญาตสักครู่นะครับ ขออนุญาตโฆษณาทีวีสักครู่ ทีวีซัมซุงติดแล้วยังคือบ่เห็นไฟโอ้
อ๋อเดี๋ยว
โอ้ติดแล้วติดแล้วโอเค
ติดแล้ว
อ่ะการเปิด ทีวีซัมซุง HDMI 1 ไม่มีสัญญาณ
อืม
แม่นบอก คือบ่มีสัญญาณละบาด HDMI เจ้าใส่ได้บ่นอ
ครับผมก็บ่รู้คือกัน
HDMI 1 ไม่มีสัญญาณลอง HDMI 2อ่ะเดี๋ยวเด้อ
ใช้ได้อยู่
ปุ่มด้านบนสุด
อืม
เขาสิ โอ้ ขอสักครู่ครับผม
เดี๋ยวนะปิด
มันบันทึกอยู่
ไว้ก่อนปิด
ครับผม ตัวนี้ของเฮา
อ๋อกำลังดาวน์โหลด
สิเปิด HDMI 1 ครับผมคันเบิงบ่ได้ เปิดมาเบิงบ่ได้บ่มีสัญญาณ กดปุ่มด้านบนสุด
อ๋อ
ขวามือมันสิให้เฮาเลือก HDMI 1คันเฮากดผิด สมมุติกดผิดอันไปอัน AV the component เนี่ย
อ่า
คัน AV ก็คือสาย
อ่าอ่าอ่า
เส้นนี้คือสาย AV คันเฮาเลือกไปที่ บัดนี้ AV โอ้ไข่มันเสียบ HDMI ค้างไว้
ครับ
มันก็เลยบอกกลับไป AV ให้เอา
อ๋อ
คันเฮาเสียบปุ๊บมันสิเลียนไป AV
ว่าไงลูก
อืม
หรือคันเฮาเลือกผิด มันก็เบิ่งบ่ได้มันก็บ่มีสัญญาณและก็บ่มีภาพ
อืม
ต้องเลือกไปที่ HDMI 1 เท่านั้น
อืม
คันบ่เข้าใจงงจังได พิมพ์ไปที่บรรพตทีวีเซลชาแนล
อ๋อ
ข้อมูลของทีวีเจ้าสิสุกอยู่ในนั้นแล้ว บ่ต้องถามหาผม กดไปที่ YouTube นะ กดบรรพตทีวีเซลชาแนลเข้ากับมาเบิ่งวิธีการ ทุกอย่างนี่ผมลงไว้ใน YouTube เบิดแล้ว เออคัน HDMI บ่มีภาพเขาสามารถ ลองก็คือสาย AV
อ๋อนี่ก็มีเสียบได้แม่นบ่
เสียบได้ครับผมนี่ไม่มีข้างหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เห็นบ่ มีให้เสียบ
ครับครับ
ครับผมนี่สาย
อืม
AV อย่าเสียบ
อ่าอ่า
เวลาฉุกเฉินได้ใส่มัน
ครับ
โอ้แข็งแรงจริงเว้ย
ถึงแรงน้ำเป็นแพ็คยกได้อะ
ข้อมูลต่างๆที่อยู่ใน
ให้ตาไหม
YouTube
เอ๊ะ ให้ไหม
เฟซก็มีไลน์ก็มี YouTube มีทุกคนแค่เฮาพิมพ์เข้าไป ก็ได้มีข้อมูลแล้ว
มันเท่าไหร่เนี่ย
3,400ผ่อน1,700 2 งวด
เอาให้บักตัวนี้มันมาเต้น
มันสิบ่เนี่ยบัก
มาเต้น
ตาก็
เต้นอะไร
คือกันไหนเพลงแบบนี้ใช่
เอ
อ่า
ไหมพี่บ่าว
ที่มีลำโพงอ่ะ
มันอยู่ได้ยังไงนะพี่บ่าวนะเพลงสนุกแบบนี้
เต้นอยู่สามคนเขา สามคนเครื่องหาไปไซเด่น ติดจาน
อันซุมนี่มันบ่ค่อยได้ห้างดูดอก
อ๋อ
ผมก็สิเตะอันนี้เด้อ ไอ้ห
เดี๋ยวให้ก็นั่นแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้ใหม่
นูย่างหนูอบอย่างหยังอะนะ
โอ้ครับครับ
เป็นกับข้าวครับ
ครับ
เรียบร้อยเดี๋ยวดู info ก่อน info ระเบิดไหม พี่บ่าวบันไดมา info 80น้อยไปเดี๋ยวขอสัก83ผมขึ้นไปเดี๋ยวนะเบิ่งอันนี้ให้ผมหน่อยเด้อ info มันสิได้หลายกว่านี้บ่
อ๋อ
เพราะบางมองมัน83เดี๋ยวมองนี้สิได้บ่ ขณะที่ผมขึ้น เดี๋ยวสักครู่นะการ์ตูนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ตาจัดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวการ์ตูน89บุมแรง ดู info บูมแรง
นั่นไง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอเวลาสักครู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวตาขอจูนให้มันระบึนก่อนนะ มันนี่ยังไม่ระบึน แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวรอก่อนลูก
แป๊บ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตาขึ้นไปข้างบน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อัน
3,400
โอ้
3,400สองงวด งวดละ1,700บ่ได้ว่าสักบาท
พี่บ่าวฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะเหยียบฝั่งนี้ไป เดี๋ยววางตรงๆเราจะก้าวข้าม
วะ ทับขนมหลาน
เออเดี๋ยวก่อนรอก่อนลูกอ่ะ
ขนมหลาน
รอก่อนครับครับ
วางตรงๆได้เลย
ฮะ
ขอพักตรงนี้ก่อน จบแล้วแค่นี้เวลาเปิดทีวีได้บอกเข้าใจก็ ติดตามที่ช่อง